มาร่วมงานไลฟ์กับทาง JDCENTRAL เป็นไงคะครั้งแรกของการไลฟ์เลย
อะไรนะคะ ใช่ครั้งแรกและงานครั้งแรกในรอบปี <laughs> หมายถึงว่าตั้งแต่คลายล็อกดาวน์มานะคะ ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ บางคนก็นึกว่า
ติดไว้อยู่
ไปทำงานที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอายังอยู่ดีใจค่ะ
เป็นไงกับการรับงานที่มันต้องมาไลฟ์ทางกับทาง JDCENTRAL
ก็ดีค่ะอ้ำคิดว่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะเพราะก็ไม่เคยทำอย่างนี้นะ
อ่า
นี่เป็นครั้งแรกเลย
เออ เออ
จริงๆมันมันมันจะแตกต่างกับการออกงานอีเวนต์ของเรานะ
มัน
ก็เราเจอคนน้อยค่ะ เพราะในนั้นก็คงจะมีไม่กี่คนเท่านั้นเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือการไลฟ์ขายของมันต้องมี trick มีอะไรของมันเนี่ยแบบว่าเออ
อ้ำก็ไม่ได้เชิงขายของอย่างนั้น อ้ำมาแค่บอกโปรโมชั่นดีๆของ
อืม
JDCENTRAL นะคะ
อ่า งั้นฝากฝากงานวันนี้นิดนึงเดี๋ยวจะเข้าเรื่อง
ฝากค่ะ ฝากก็เดี๋ยวฝากดูไลฟ์ของอ้ำนะคะว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้าง แล้วก็คอยติดตาม แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันกันนะคะ
โอเคจ้ะช่วงวันเกิดที่ผ่านมาค่ะเป็นไงคะอ้ำ moment วันเกิดปีนี้
ก็ ก็ดีนะ อยู่ที่บ้านค่ะ
อืม แบบ เออ
ใช่ เราก็ไม่รู้คือจริงๆเราชวนไม่กี่คน คนที่ชวนไม่ได้เกี่ยวว่าสนิทหรือไม่สนิทนะคะ เกี่ยวว่าคนนั้นนะเข้าบ้านอ้ำได้ที่น้องหมาไม่กัด ก็ชวนมา คือจริงๆชวนมาแค่รวมคุณพ่อคุณแม่แล้วแค่แปดคนเท่านั้นแต่คนอื่นก็จะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอาเค้กมาให้อะไรเงี้ย จริงๆเราไม่เจอกันมานานมากแล้วกับเพื่อนๆบางคนนะคะ
เป็นไงครับช่วงวันงานมันเกิดในช่วงโควิดแล้วคนก็มาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะ เพราะอันจริงอ้ำเป็นคนกลัวที่ผ่านมาก็อยู่แต่บ้านใช่ไหม
อ่า
นานๆจะออกไปข้างนอกทีก็เป็นคนค่อนข้างกลัวอยู่แล้วด้วย
อืม ของขวัญของพี่เอ ของพี่เอก็แบบว่า
ของพี่เออ้ำก็โทรไปปล้นเอา
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็ไปซื้อเองแล้วก็เอาเงินเขาจ่ายค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ เลือกของที่ถูกใจตัวเองค่ะ
แต่ก็ยังเห็นเป็นห่วงพี่เอในเรื่องลงภาพ ลงรูป ลงรูปในไอจี
ใช่ นิสัยอ้ำก็ชอบจุ้นเรื่องของเขาอะค่ะ รูปนี้อย่าลงนะ ไม่ชอบทำไมลงแบบนี้ล่ะ เธอไม่สบายหรือเปล่า เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอผอม เธอใช้แอปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ถามเขาไปตลอดอะ
แล้วคำตอบที่ได้กลับมาคือ
พี่เอฟผอมจริงๆ พี่เอฟกินข้าววันละมื้อเดียวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ อ้ำยังไม่เจอเลยนะคะ
อ่า
ต้องรอเจอก่อนถึงจะพูดได้ว่านางผอมหรือเปล่า
แต่แต่อย่างในคลิปวิดีโอก็คือผอมลงจริงนะ
ผอมแต่วิดีโออะเขาบอกเขาบีบได้ แต่แต่จริงๆแล้วคนที่ไปเจอมาบอกเขาผอมจริงๆค่ะ
อ่าใช่ค่ะเมื่อวานงานจักรจันทร์ก็บอกผอมจริงผอม
เจอไหมผอมนะคะสวยไหมคะ อ้าวไม่พูดล่ะ ตอบช้าเนาะ
ปีนี้พี่ซื้อของขวัญอะไรมาให้วันเกิดตัวเองบ้างครับอ้าว
ค่ะ อุ้ยอ้ำซื้อหลายอย่างเลยที่อ้ำอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้ออะ
เออ มีการขอพรอะไรพิเศษไหมครับสำหรับตัวเองใน
ปีนี้จริงๆอ้ำไม่อยากได้อะไรมากมายเพราะว่าไอ้กระเป๋ารองเท้าอ้ำก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วเนาะอ้ำอยากได้ต้นไม้อ้ำชอบต้นไม้อยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ เอาทำไมอยู่ๆถึงชอบมามาชอบต้นไม้
คือตั้งแต่โควิดชีวิตก็เปลี่ยนไป จากมองเพดานก็เริ่มมองต้นไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จะเข้าวงการไม้ด่างกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ไม้ด่างอ้ำชอบกระบองเพชรค่ะ
อ๋อ
อ้าวแต่แต่ก่อน
ไม้ด่างมีคนให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงที่เราซื้อเองเป็นกระบองเพชร
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เปลี่ยนสวนที่เอาต้นใหญ่ๆมาลงเยอะ
ใช่อันนั้นก็ชอบอยู่แล้วอันนั้นคือแต่งบ้านแต่ที่เราชอบแล้วเรามองทุกวันแล้วพูดคุยกับเขาทุกวันก็คือกระบองเพชร
เออทำไมถึงชอบกระบองเพชรอะมันมันเลี้ยงยากนะ
อ้ำไม่ชอบกระบองเพชรที่มีขนนะคะบางทีบางคนเข้าใจผิดแล้วส่งมาให้อ้ำมีขนเนี่ยอ้ำโดน อ่ะเพิ่งโดนหายบาดไปเนี่ย รดน้ำต้นไม้เขาคืออ้ำชอบแบบผิวเรียบ
เออ
ดอกสวยๆสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันเลี้ยงดีๆมันมีดอก
ใช่ค่ะ
มันมีราคาแพงสูงสุดที่ที่เราซื้อที่เราซื้อมา
ก็ราคาก็แพงเหมือนกันเนาะแต่มันแพงไม่เท่าไหร่มันหาซื้อยากด้วยต้นที่อ้ำอยากได้อะค่ะ
เออ
จะบอกราคาได้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
ก็มันต้องสี่หมื่นแสนหนึ่งสองแสนสองแสนห้าแล้วแต่ต้นที่เราเลือกแล้วแต่เกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัดสินใจซื้อแพงสุดประมาณเท่าไหร่ที่อ้ำซื้อ
สองแสนห้าต้นนั้นน่ะต้นหนึ่ง
โอ้โห
แต่แต่มันก็ มีความสุขไหมมีความสุขมาก
ก็คือทางใจ
จริงๆไม่ได้ชอบเริ่มต้นจากว่าเพื่อนให้มาต้นหนึ่งเราก็รู้สึกอุ๊ยเราชอบจังเลยกระบองเพชรหรอทำไมไม่ไม่มีหนามเพราะอ้ำไม่ชอบกระบองเพชรมีหนามเลยอ้ำอ้ำโดนตำตลอดก็ชอบแล้วก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆคือมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไปก็ต้องไปขอร้องคนว่าช่วยแบ่งขายหน่อยได้ไหมต้นที่เขาสะสมไว้อะเพราะอ้ำอยากได้ต้นพ่อต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องทำเรือนที่สำหรับปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะ
คือจริงๆเขาบอกให้ทำโรงเรือนแต่อ้ำไม่ได้ทำเพราะว่าโรงเรือนเข้าไปแล้วมันร้อนไงอ้ำทำตรงระเบียงอ้ำแล้วก็ทำตู้เล็กๆยังไม่เสร็จเลยเพื่อจะใส่กระบองเพชรเพราะเราจะได้นั่งมองได้ทุกวัน นะ
ในส่วนของของขวัญของ
ก็ก็มีค่ะ
เออ
มีค่ะ
เป็นไงบ้างกับ
อะไรพิเศษไหมพี่อ้
ก็ให้เหมือนทุกปีให้เหมือนทุกปีแต่เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าให้แบบแกะกล่องก่อนนะเราก็นึกเปิดมาหุ้ยกระเป๋าแน่เลยเนี้ย
เออ เออ
แต่แบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วอะเราก็ไม่อยากได้เปิดมาอ้าวไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ
อ๋อ
เราก็ว้ายไม่ใช่เปิดไปกล่องอ้าวช็อกโกแลตอีกอีกกล่องก็คือของจริงแล้วค่ะ
เออ
บอกได้ไหมคะมันคืออะไร แบบพิเศษและถูกใจ
เออ
ก็ก็เหมือนเดิม
คือ
กำไรกำไรเขาเอาให้ไปใส่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
สี่ปีเป็นไงบ้างคะสดใส
ปีนี้ความรัก
สี่ปีสดใส
ก็ดีจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราเพิ่งมาเจอกันจริงๆอ่ะที่เห็นตอนหลังๆคือเดือนปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ยเองนะคะพฤศจิกาถึง ก่อนหน้านี้เราเจอกันเดือนละครั้งถึงเดือนสองเดือนละสองครั้งเองเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เออ
เขาเขาห้ามเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
เขาก็ไม่ออกไปไหนเขาทำงานเสร็จกลับบ้านก็กลัวค่ะ
เออ
นี่ก็เพิ่งมาเจอกัน
อืม
เป็นไงบ้างสี่ปีที่ผ่านมา
ยังนับสี่ปีแล้วจริงๆเราเริ่มนับแต่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันแบบผ่านๆก่อน
อ่า
แล้วก็เลยนับสี่ปีจริงๆมันยังไม่ถึงค่ะ
หลายคนบอกสดใสน่ารัก
ก็โอเค อะไรนะ
สดใสน่ารัก
น้ำไปตะก้มหน้า
อ้ำขออนุญาตถามคุยกันเรื่องอนาคตบ้างหรือยังอะอ้ำ
ค่ะ ไม่มีค่ะอนาคตไม่เคยเห็น
หลายคนลุ้นอยากให้ป้าอ้ำแต่งงานมากเลยอ่ะไม่อยากตีไม่ตีเขาบอกถ้าอ้ำไม่แต่งเขาไม่ออกจากวงการนะ
อ๋อยังค่ะ
ไม่ไม่แต่งไม่ต้องออก
ไม่ยากก็ต้อง
ยังไม่ได้คุยอนาคตค่ะ
เออ
คือยังไม่ได้คุยคุยกันเลย
ไม่ได้คุยพี่ยุ้ยช่วยด้วยยังค่ะ
ไม่งั้นปีหน้าครบ
มีถามไหมคะพี่อ้ำคุณพ่อคุณแม่มีถาม
หืม ไม่มีแล้วค่ะพ่อแม่เหมือนเดิมถึงไม่ถามเรื่องนี้เลย
กลัวกลัวกลัวพี่พกจะวางแผนเซอร์ไพรส์แบบ
ไม่มีหรอกมีก็ต้องเซอร์ไพรส์แตกอยู่แล้วไม่มีค่ะ
ย้อนย้อนถามเรื่องคำอวยพรค่ะหลายคนแซวแบบที่พี่พกอวยพรว่าแบบอย่ากินเยอะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบกไม่ไหว
เออหวานมาก
คือดูออกไหมว่าอ้ำอ้วนขึ้นแต่เนี้ยพอรู้ว่าจะต้องมาทำงานเนี้ยอ้ำลดความอ้วนมาห้าวันแล้วแต่มันติดวันเกิดอ้ำไงอ้ำก็กินห้าสี่ห้าต้องทานใช่ไหมหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าวันเนี้ยอ้ำลดลงมาโลครึ่งตอนแรกอ้ำอ้วนมากเลยอะ
เฮ้ย
อ่ะดูไม่รู้เพราะว่าอ้ำลดไปแล้วอ้ำมาใส่เสื้อปิดแขนคือจริงๆอ้วนขึ้นเยอะเยอะค่ะแล้วอ้ำเพิ่งมาลดความอ้วนให้ได้เนี่ยไม่ทานข้าวเย็นมาห้าวันแล้วค่ะตอนนี้ก็สมองอาจจะเบลอๆนิดนึง
คำว่าอ้วนมาก
ออกกำลังกายด้วยไหมครับพี่อ้ำครับ
มันขี้เกียจไม่ได้ออกมานานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้แล้วออกยังไง
แต่เรายังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหรอคะ
ทำไมไม่เปลี่ยนเลยอ่ะมีเคล็ดลับไหมครับเล่าเคล็ดลับหน่อยสิ
ขอบคุณ
เคล็ดลับ
ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
เคล็ดลับที่ทำให้ไม่ไม่เปลี่ยนอ้ำไม่เปลี่ยนเลยสามสี่สิบปีมาเนี่ย
ไม่รู้อ้ำไม่ค่อยเครียดมาค่ะอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออเนาะเคล็ดลับคือไม่เครียด
ใช่แต่อย่าเครียดนะอย่าเครียดบ่อยนะ
โอเคนะโอเคโอเคโอเค
เราโอเคไหม
ปีนี้มีละครให้ดูไหมเนี่ย
อย่างปีหน้าโควิดเริ่มจางเราจะได้
มีละครให้ดูไหม
เราจะพี่อ้ำจะเริ่มตัดสินใจรับละครหรือยังหรือว่า
อยากรับแล้วค่ะอยากรับแล้วแต่ก็ขอรออีกแป๊บนึงดีกว่ารอให้มันชัวร์ๆไม่ใช่เปิดกล้องไปแล้วต้องปิดอีก
อ่า
เอามันชัวร์ๆเลยดีกว่าเราให้มันปลอดภัยทุกๆคนด้วย
ช่องนี้ยื่นบทมากี่เรื่องแล้วอ้ำครับ
ก็มีหลายเรื่องนะช่องนะใช่ไหมคะมีหลายเรื่องก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองด้วยค่ะ
แต่ปีหน้าแฟนแฟนเพลงแฟนคลับมีโอกาสได้ดูละครอ้ำสักสักครั้งได้ไหมใช่ไหม
ถ้าถ่ายเสร็จทันแต่รับปีหน้าแน่นอนค่ะ
อืม
แน่นอนนะคะอันนี้ไม่มั่วแล้วค่ะ
เออโอเคค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อวยพรปีใหม่ไหม
อ๋อวันปีใหม่คนไทยรวมทีเดียวเลย
อ๋อก็ขอ
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำ
พี่อ้ำปีใหม่เหรออ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ค่ะก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะให้ตัวเราเองด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy New Year ค่ะสั้นเนอะ